ท่านเลยนะคะ ที่มีพลังงานเข้ามารับชมรับฟังแม่หมอในวันนี้เนาะ วันนี้เรามาเปิดไพ่พลังงานกัน ดูซิว่าวันนี้จะเป็นพลังงานในรูปแบบไหนนะคะ เป็นพลังงานมวลรวมนะคะ ทุกท่าน เลือกรับชมรับฟังนะคะ เลือกรับเอาพลังงานดีๆ ไปนะคะ ถ้าพลังงานอะไรที่มันรู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจหรือฟังแล้วมัน รู้สึกว่าทำให้เราอึดอัดหรืออะไรนะคะ ก็ ไม่ต้องรับไปนะคะ เราเลือกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกรับพลังงานดีๆไปเท่านั้นนะคะ โอเค แม่หมอ ขอ สับ ไพ่ดูไพ่ก่อน ขออนุญาตคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ โอ้ เปิดเลยแล้วกัน ไพ่วันนี้นะคะ แม่หมอดึงมาเลยแล้วกัน 3ไม้เท้า 4ดาบ 5ดาบ 1ไม้เท้านะคะ แล้วก็King of Cups นะ แม่หมอมีความรู้สึกว่า ในสิ่งที่มันเป็นคุณน่ะเนาะ และสิ่งที่คุณต้องทำอะ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณเนี่ย ถ้าคุณจะมองมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย มันจะมีจุดเชื่อมโยง มาเรื่อยๆนะ ในสิ่งที่คุณ ผ่านมาเนี่ยเนาะ ในชีวิตเนี่ย ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันนะ เหนื่อยเลยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ บางทีอะ เหนื่อยจนบางทีแทบอยากจะ ละทิ้งมันไปเลยด้วยซ้ำ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็คือประสบการณ์ที่ทำให้คุณเนี่ยได้เติบโตแล้วก็เข้มแข็ง นะคะ จนคุณสามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เหมือนประกาศให้กับทุกๆคนได้รู้อะ ว่าฉันก็แข็งแกร่งนะคะ เพราะคุณนะมีความเป็นยูนิคในตัว แม่หมอไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มีความรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนใครนะคะ มีความเป็นยูนิคในตัวของคุณน่ะ บางอย่างอาจจะดูว่าเอ้ย Starseed หรือ Light Worker อย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีภารกิจทำคล้ายๆกันเยอะแยะแล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหนแต่ละคนนะคะ มันมีความ unique เฉพาะตัวของเขาอยู่นะสังเกตดูเถอะ ถึงงานเขาจะทำลักษณะคล้ายๆกันแต่เขาจะมีความพิเศษเฉพาะตัวของแต่ละคนอยู่คุณก็เหมือนกัน นะคะ มันทำและถ้าจะมองไปดีๆเนี่ยในชีวิตคุณนะจุดทุกอย่างแต่ละจุดที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย มันเป็นจุดเชื่อมโยงเหมือนกันนะที่ทำให้คุณ มายืนในจุดทุกวันเนี้ย นะคะแม่หมอมองว่าในลักษณะในตอนนี้นะคะชีวิตของคุณนะ เริ่มที่จะเห็นลู่ทางหรือว่าทิศทาง ที่คุณรู้แล้วว่าจะต้อง ไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนออกมาเป็นรูปธรรมเลยแต่คุณเริ่มเห็นแล้ว ว่าโอเคทิศทางมันน่าจะต้องเป็นแบบนี้นะ มันน่าจะต้องไปแบบนี้แหละ แต่ก็ ต้องใช้เวลาคือใจเย็นๆกับเขาหน่อยนะคะ ในด้านการทำพลังงานของคุณเองหรือว่าเป็นช่วงเวลาจังหวะที่เหมาะสมที่มันเป็นช่วงเวลาของคุณจริงๆเมื่อก่อนคุณอาจจะร้อนรนนะ ว่าเมื่อไหร่จะถึงอะไรอย่างเงี้ยใจร้อนนู่นนี่นั่นเนาะแต่ ด้วยการที่คุณ ค่อยๆเรียนรู้ด้านพลังงานขึ้นมาเรื่อยๆการเติบโตของคุณน่ะนะคะ มันทำให้คุณ ค่อยๆเปลี่ยน กลายเป็นคนที่ เสถียรมากขึ้นในด้านพลังงาน balance พลังงานทุกๆอย่างได้มากขึ้นอยู่ในความสมดุลที่มากขึ้นรู้จักที่จะรอรู้จักที่จะ รอคอยช่วงจังหวะเวลาที่มันเหมาะสม ไม่ได้เร่งเร้า ว่าเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนนะคะ มีสติมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ผ่านมุมมองในชีวิตที่ โชคโชน ในความรู้สึกของแม่หมอนะ5ดาบอันเนี้ยนะคะแม่หมอมีความรู้สึกถึงว่าการยืนหยัดน่ะ การยืนหยัดอยู่ได้นะคะ ไพ่5ดาบไม่จำเป็นที่จะต้องมองว่ามันไม่ดีหรืออะไรเสมอไปนะคะมันอยู่ในความรู้สึกจากหน้าไพ่แล้วก็ไพ่บริบทต่างๆว่า คนที่อ่านรู้สึกยังไงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเกี่ยวกับ5ดาบนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกถึงการยืนหยัดนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันยังต่อสู้และยืนหยัดในสิ่งที่ฉันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าใครจะเดินจากชีวิตฉันไป ก็ตาม ชีวิตของฉันแทบจะไม่เหลือใครเลยระหว่างทางที่ฉันต้องใช้เวลาในการอดทนในการเดินในการ ทำมาเพื่อที่จะมาถึงจุดที่มันเป็นภารกิจหรือเป็นสิ่งที่ฉันปรารถนาจริงๆอะต่อให้มันไม่เหลือใครเลย ก็ไม่เป็นไรฉันยังจะยืนหยัด อยู่ในสิ่งที่ฉัน คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันรอคอย สิ่งที่มันเป็นฉัน เพราะแม่หมอบอกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าคุณน่ะยูนิคนะคุณจะมีความไม่เหมือนใคร และคุณก็ไม่จำเป็นจะต้อง ใครก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนคุณและคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครด้วย มันเป็นพลังงานในลักษณะรูปแบบเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นต่อให้ใครจะเดินจากคุณไป <laughs> จนสุดท้ายแล้วคุณเหลือแค่ตัวคุณคนเดียวอะ คุณ ก็ยังยืนหยัดในสิ่งที่คุณเป็นน่ะ เพราะนั่นแหละมันคือตัวคุณ แต่ในทางกายภาพอะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหลือใครเลยเนี่ยแต่จริงๆคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวคนเดียวนะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าสามไม้เท้าอันเนี้ย คุณมีกลุ่มมีทีมของคุณนะอย่างน้อยอย่างแรกเลยที่เดินคู่กับคุณมาตลอดเนี่ยคือครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ละ ถ้าคุณจะถามว่าแล้วทำไมไม่ช่วยคุณเลยไม่นู่นไม่นี่คุณเลยคุณจะสังเกตได้นะว่าในชีวิตของคุณที่ผ่านมาน่ะ มันเหมือนว่ามัน จะไม่ไหวแล้ว แต่มันก็มีอะไรมาประคับประคองให้คุณได้รอดไปทีละ step ทีละ step นั่นแหละคือพลังงานของท่านที่คอยช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนคุณอยู่ แต่ในสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้อ่ะหรือคุณต้องเติบโตท่านจะเข้ามา ประคับประคองหรือโอบอุ้มคุณไม่ได้เพราะว่ามันเป็น soul plan ของคุณท่านจะเข้ามายุ่งไม่ได้ ท่านก็ต้องปล่อยให้คุณเติบโตโดยการที่ให้กำลังใจ อยู่ แต่เมื่อไหร่ที่มันดูว่าเอ้ย มันจะไม่ไหวแล้วนะเหมือต้อง หยอดน้ำข้าวต้มสักนิดสักหน่อยให้พอมีกำลังมีชีวิตที่จะสานต่อไปถึงจุดหมายปลายทางได้ท่านก็จะทำในส่วนตรงนั้นน่ะนะ จนคุณมาถึงจุดเนี้ยวันเนี้ยที่คุณเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แหละรู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นไปในทิศทางไหน เนี่ย นะคะ จนถึงจุดหนึ่งที่คุณกับท่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำงานร่วมกันติดต่อสื่อสารสามารถ รับสารจากท่านได้อย่างชัดเจนนะคะเมื่อพลังงานของคุณเสถียร คุณ สามารถที่จะอยู่ในภาวะที่ตื่นรู้พลังงานเสถียรเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับท่านไปแล้วนะนั่นแหละ คุณกับท่านก็ไม่ต่างกันเลยนะ จะเหมือนว่าเป็นคนที่ support ทำงานร่วมกันเหมือนท่านเป็นทีม support คุณน่ะแบบนั้นเลยนะคะแต่คุณเป็นคนที่ต้อง action มันเป็นอย่างนั้นมันเหมือนการทำงานร่วมกันน่ะนะคะแต่กว่าจะมาถึงในจุดที่มันเสถียรทำงานร่วมกันได้เนี่ยโอ้โหก็ไม่ธรรมดา นะคะ เนี่ยหนึ่งไม้เท้าเนี่ย มันเหมือนเป็น จุดเริ่มต้นนะ ในความสำเร็จมันไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่อุ้ยกลับไป จุดที่หนึ่งเริ่มต้นโอ้เหนื่อยอีกแล้วเหรอไม่ใช่นะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ มันเหมือนคุณเข้าภารกิจแล้วแล้วมันเริ่มต้นในภารกิจของคุณซึ่งตอนนี้คุณไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วคือคุณมีความเสถียรด้านพลังงานแล้วคุณตื่นรู้แล้วคุณทำงานกับท่านแล้วประมาณเนี้ย คุณทำงานกับทีมของคุณเนี่ยแล้วเข้าภารกิจแล้วนะคะหนึ่งไม้เท้าเนี่ยหนึ่งไม้เท้าเนี่ย หนึ่งไม้เท้านี่คือการ ทำและ ทำเพื่อ บูรณาการหรือทำให้ เกิดการพัฒนาขยายที่เติบโตขึ้นนะคะโดยมีทักษะหรือองค์ความรู้อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ทำไปเรื่อยๆแบบไก่กาอาราบิกเหมือนเมื่อก่อนนะไม่ใช่นะคะ คือองค์ความรู้หรือใดๆก็ตามมันเต็มแล้วมันพร้อมแล้วถ้าคุณไม่พร้อมมันจะไม่ใช่หนึ่งไม้เท้านะคะในความรู้สึกของแม่หมอคือบอกเลย และเนี่ย ประกบกับอะไรประกบกับ King of Cups นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณจะได้ทำงานคือของคุณนะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือผู้คนเนาะด้านพลังงานเยียวยารักษาผู้คนด้านจิตใจหรือให้คำปรึกษาเป็นการใช้คำพูดเพื่อปลอบประโลมปลอบโยนอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกที่อ่อนโยนนะคะแบบเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกแบบนี้นะ ในหน้าไพ่นะคะ โอ้ ไพ่ต่างๆในใต้สำรับนี่ก็เปิดมามันเหมือนกับการสนับสนุน กับสิ่งที่แม่หมอได้ อ่านไปอะนะคะ เพราะฉะนั้น เตรียมตัวของคุณให้พร้อมด้านพลังงานหรือตอนนี้ถ้ามัน ยังติดติดขัดขัด อะไรอยู่นะคะเคลียร์ตัวเองให้พร้อม เพราะว่าคุณกำลังจะเริ่มแล้ว นะคะ ยินดีด้วยสู้มานานเนาะ ถึงเวลาสักทีหนึ่ง ถึงเวลาออกเดินทางได้สักทีหนึ่ง เดินทางในสายจิตวิญญาณในสิ่งที่เป็นคุณน่ะ ในสิ่งที่คุณเขียนมาไว้อะเนาะ แม่หมอก็มีความรู้สึกตื้นตันขึ้นมาด้วยนะ มันถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้แม่หมอก็ ยินดีมากๆที่ได้มาอ่านพลังงานนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะในการทำภารกิจต่างๆวันนี้แม่หมอ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ